พักจากคลิปจักรวาลพญานาคกันบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่น mod The Mimicer mod ที่เรียกได้ว่าผู้เล่น Minecraft Horror โดยเฉลี่ยจะต้องรู้จัก แต่ตัวที่ผมจะเล่นไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะ แต่เป็นเวอร์ชันแรกที่เรียกได้ว่าดิบ เถื่อน และสยองมากๆ ผมกับน้องๆทั้ง สาม คนจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากผีพวกนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Let's go!
อะไรอะไร
โย่ อาอาม
อะไรอะไร
อาอามอาอามอาอาม
อะไร
พี่พี่ข้างหลังข้างหลังเห็นไหมในถ้ำอ่ะในถ้ำเนี่ยพี่พี่เหนือข้างในข้างหน้าเนี่ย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 
ไหนวะ ไหนไหนไหน
อะไรอ่ะพี่มี
ข้างหลังข้างหลังคุณ
ฟุกเข้าไปดู
ตัวเหรอ
ฟุ๊กข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ดิเขาบอกว่ามีอะไรในถ้ำ
นั่นไงมาแล้ว
เสียงอะไรวะเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย What the fuck
ตัวใครตัวมันเถอะ
bro
โอ้
What the fuck
พี่จ๋า
หุย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณคิงระวัง
เมื่อกี้ มันมันอยู่ในถ้ำเหรอเมื่อกี้อ่ะ
ไม่พี่มันหลบอยู่หลังต้นไม้
มันมันเกิดข้างบนเลยพี่
What
อุ้ยทำไมมันคานน่ากลัวจังเลยวะ
แล้วมันเป็นผมอะ เฮ้ยพี่ผมเห็นอะไรเขียวๆในนี้
ไหนไหนอะไรอีกอะ
นั่นนะในในถ้ำมารู้ว่าแสงสะท้อนอะ
ฟุกี้ไว้หรือเปล่า
มันเป็นเขียวๆอะ
คีโม
อุ้ยโอ้โ
คีโมครับคีโม
ฟุกี้แตกหรือเปล่า
ห พูดจริงพี่
พี่ไม่กล้าเข้าไปดูหรือเปล่าฟุกเข้าไปดูหน่อย
ได้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเอาของกัน
มันมาตอนเช้าเลยเหรอ
ใช่พี่ต่อหน้าต่อตา
เมื่อกี้ผมกรี๊ดลั่นเลยอะ
ฟุกฟุกพ่อฟุกปรับ hard ป่ะฟุกได้ปรับ hard ไหม
เนี่ยเรา hardcore พี่
อู้ hardcore ด้วยเหรอ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อ
เฮ้ย
เออ
เอ้าทำไมเพิ่งตายอะ
ก็
เฮ้ยทำไมเพิ่งตาย
อ่ะสรุปตายนานยังไม่มันไปต่อยขุนคิงมาไง
เพิ่งเพิ่งตายครับเพิ่งตายเพิ่งตาย
แล้วสรุปตายนานยังอ่ะ
ตาย
เพิ่งตายครับ
อ๋อเพิ่งตาย
อาจจะยังนะ
แล้วมันเฮ้ย
ว้ายมันมาอีกแล้ว อุ้ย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 
มาล่าใครมาล่าใครมาล่าใคร นี่ไงผู้ถูกเลือก
มองไม่เห็น
เฮ้ย
แล้วกูเพิ่งกินข้าวกูเพิ่งกินข้าวแต่ไม่อิ่ม
มองไม่เห็น
เฮ้ยมันบอกว่าหิวมี
แล้วแล้วคนนู้นวิ่งไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันบอกว่าหิวมีเฮ้ย
เฮ้ยใครใครแฟนโดนกด เอฟ ห้าใครโดนแฟนกด เอฟ ห้า เฮ้ยมันพิมพ์เฮล
จะมืดแล้วนะน้องเราเราเลย ติดอ่างเราไปไหนดี
เราอยู่ที่สูงดีกว่านะถ้าเกิดเรายังไม่อยากตาย
เอาชีวิตรอดในคืนแรก
เราลงเหมืองไหม ไปหาไปหาเหมืองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งบ้านให้พี่เดี๋ยวผมตั้งบ้านให้
กูยังเอาตัวไม่รอดเลย
มีถ่านไหมอ่ะโอ้นี่ไงความสว่าง
เฮ้ยพี่มีฐานพี่มีฐาน
มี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 ทาน เอาทอชไหมเดี๋ยวครับให้
พี่ลองหน่อยน้อง
เอาเอาเอา
เอาไป
โอ้ย
ปักรอบๆก่อน อะไรอะไร
อะไรใครใครใครเป็นไร
ตก
ขึ้นข้างบนไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพีท พี่จะเฮ้ยบ่อยพี่ใจไม่ดี
ผมเห็นเงาอะไรไม่รู้
เฮ้ยได้ยินเสียง
ไม่รู้กูขึ้นละ
ขึ้นแล้วไปแล้ว
ไปก่อนแล้วไปก่อนเลย
กูขึ้นละกูไม่รู้ละ
ขึ้นมาทุกคน
เสียงอะไรก็ช่างเถอะ
ไอ้คุณคิงคุณคิง
อย่าวู่วามอย่าวู่วามใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าวู่วามอย่าวู่วาม เฮ้ย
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 นู่นอยู่นู่นบนต้นไม้
เสียงอะไร อะไร
บนต้นไม้น่ะ
เฮ้ย
ไหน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 
อย่าอย่า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเราไม่ต้องสู้คนเดียวกันเราต้องสู้คนเดียวกัน เราสู้คนเดียวกัน
กูตกกูตกกูตก เอ
อุด
อ
ใครทำพี่เมื่อกี้
ใครวะ
มันมีคนอุ้มไปอ่ะผมเห็นเต็มตาเลย
เออ เดี๋ยวผมจัดการให้รอบหน้าให้มันทำพี่
จริง
อืมไอคนที่พูดนี่แหละ
ใครมีไม้ดิบบ้างอ่ะพี่จะขยายฐาน ไม้ดิบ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 เฮ้ยน้องไม้ดิบ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
What
เออ
What
ใครจะไปลงไปช่วยแหละ
เร็วน้องรีบลงมาเร็ว เร็วพี่แม่งอยู่ตรงนี้
บ้านหายข้างหลัง
น้องเร็ว สวยขอบคุณครับ
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยอะไร
ไปแล้วไปแล้ว
อะไร
เนี่ยเนี่ยมันอยู่
อย่าอุดเฮ้ย
เออ
เฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้ดิ ใครบอกสารภาพไปดีใครตัดไม้ไม่กดชิปใครตัดไม้ไม่กดชิป
แล้ว เมื่อกี้พี่เดือ
พี่เหนือพี่เหนือพี่เหนือ
เมื่อกี้หล่นใส่หัวพี่ปุ๊กไปตังแอกเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ ตลก
What the fuck
คือคือบ้านคือบ้านเราหายไปครึ่งนึงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนมันเดินมันเดิน
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหน
ไหนไหน
มันอยู่ข้างล่าง
เอาดีอุ้ยอยู่
นี่ข้างล่างบ้าน
ใช่ใช่
จริง
เลยข้างล่าง
ล่างเราเลยล่างเราเลย
ไม่แกล้งนะไม่แกล้งนะไม่แกล้งกันนะไม่แกล้งกันนะ
โอ้ย
ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ไม่แกล้งกันนะ
โอเคโอเค
หิวว่าจะตายแล้ว
แกล้งครับไม่เก้งไม่เก้งเอาเอานี่นี่นี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ผมผมติดวิ่งเนี่ยอะ
โอ้ยพี่โฟกเอาอาหารผมไปอ่ะ
เตอ
เอาไปหมดเลย
โอ้เอาไปสองอันเลยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห โคตรใจไม้สารกรรมเลย
อย่า รอพี่ขอโทษอ่าแอปเปิลแอปเปิลเอาพี่ให้แอปเปิล
โอ้ไม่ต้องเลย
เฮ้ยฟุก
โอ้ย ชั่วไอ้ชั่วไอ้คนชั่ว
มันน่าจะไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับมันไปแล้วเราเพราะอย่างนั้นเราเราดีกัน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 
วางแล้วเนี่ย
ต้องไปเสียสกูปปี้สิ
วางแล้ว
บอกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลงเหมือง
อุ้ยแต่ถ้ำนี้
เฟรดดี้
กันต่อ
น่าจะกลายเป็นถ้ำที่จุยซี่มากเลยนะพี่
ไปไหน
โอ้เนื้อตั้งแปด
แซ่บเลย เฮ้ยอะไรในถ้ำวะ
อะไรอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เวลาทะลวงถ้ำแล้วแชเก้
พี่เนี่ยดูชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็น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 ชื่ออะไรไหมข้างล่าง
player เหรอ player
คิงคิง
player
คิงคิง
เฮ้ยพี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มีชื่อ
player
มีชื่อผีอยู่ข้างล่างด้วยแช
มี player
เฮ้ยเฮ้ย
กกี้
ไปครับไปครับไปครับ
ระวังนะมันแกล้งตาย
เฮ้ย
มันก็ตายเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวผมเองพี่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 
แกเป็นใคร
เอ้ย
ไป
เฮ้ย
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
ไปละ
เฮ้ยฝั่งนั้นลงต่อได้นะทางนั้นอ่ะ แช
ไหนอะ
ไป
กกี้อย่าตื่นตัวไปแชกกี้ แชกกี้เจอฐานแล้วแชก
จะไปอีกเหรอ
ขอโทษขอโทษก่อนขอโทษก่อน
กี้ ชวนสักหน่อยเดี๋ยวกลัวเหงา
ร้อนขนาดนี้ยังไม่ไปอีกเหรอ
<laughs> ไม่ มันต้องอันนั้นน่ะมันต้องคำพูดนั้นน่ะ อะไรนะจริงจังขนาดนี้คิดว่าเล่นอีกเหรอแล้วเสียงซึ่งก็ไม่ดูอ่ะ
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอยู่อีกเหรอ
<laughs> โอ้โห shader นี่ปวดตาจริงว่ะมันต้องเพ่งอ่ะ
โอ้ตัน เออเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย เห็นชื่ออีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อ่ายังยังยัง
เฮ้ยมีสองชื่อเลย
เฮ้ย ใช่ใช่ มันชื่อว่า
อุ้ย สามเลยเฮ้ย
เฮ้ย
Slayer King เหรอเมื่อกี้
Whisper ป่ะ Whisper พี่เห็นมันชื่อเป็นกระซิบอะ
พี่ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงซุกไม่ดูเมื่อกี้
ไม่ไม่ใช่
<laughs> พี่ว่านะนี่แหละ
เมื่อกี้มีคนชื่อ Slayer King ด้วยมั้งอีกคนนึงอะ
พี่เห็น Whisper อะไรสักอย่างด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่ไม่ได้ตีนะ
ผมไอ้นี่โดนมืดโดนมืดโดน darkness
พี่ไม่ได้ตีนะ Help
Help me
เฮ้ยมัน
me Help me
ขึ้นขึ้นไหมขึ้นไหม
เฮ้ย
ขึ้นไหม
เฮ้ยยังยังยัง
ไปต่อไปต่อไปต่อนี่แหละวินาทีทองของคอนเทนต์น้องนายอยากได้ยี่สิบยี่สิบล้านวิวห้าล้านบาทหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยี่สิบล้านวิวแล้วเว้ย
ใช่
ได้เลยแจ็คกี้
ลุย
Let's go
ตามเราที่จะแก
วิววิววิว
ได้เลยแจ็คกี้นำแล้วยี่สิบล้านวิวอ้าวตัน
เอาตาย ตาน
ไปแจ็คกี้กลับ
แล้วมันแล้วมันแล้วมันร้องมาจากตรงไหนวะถ้าเหมืองมันตันอะไอ้มีมิกเซอร์
เชื่อผมว่าทางกลับแม่งโดนแน่เลยทุกคนตามคอนเซ็ปต์เกมผีแล้ว
ไม่ต้องทางกลับหรอกเดี๋ยวแม่งพุ่งมาทางทางถึงแน่ๆตอนนี้
เนาะ เฮ้ยฝั่งทางนี้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
ไม่อยากอยู่หลัง
เฮ้ย โอ้ตกใจตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยไอเด็กประสิทธิโชค
ประสิทธิโชคบอย
เนี่ยดูดิโอ้โหแม่งของโหดจัด โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เว้ยเว้ยเว้ยแล้วขวานมันแรงมากขวานมันแรงมาก
อุ้ยขวานโคตรแรง
โดนเคเคนนทลิตตุ๋ยครับผม
มาช่วยแล้วแจ็คกี้
โดนคมดาบของเคเคนนทลิต
อ๋อนี่ครับเนี่ย
เป็นไรไหมแจ็คกี้
ชาเกโอเคแล้ว
โอ้อาหาร
ผมพี่นี้คนเดียวเลยผมครับ ทางแบบนี้เหมือนมันจะโดนจริงๆนะนี่พูดจริงนะ
เฮ้ยชื่ออีกคนนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้าหายไปแล้ว
เออเห็นเห็นอยู่เอ้ยตรงนั้นนั่นอ๋อหายไปแล้ว
ขี่โม่
มันมีจริงๆชื่อยาวๆอ่ะ
ไม่ได้คีโมจริงนะแต่
กลับบ้านกัน
ตัน
ทางตันเหรอ
ใช่พี่
โอเค
ไม่ใช่มันไต่อยู่บนเพดานนี้ไม่เอานะ
มองหน้าก็ต้อง โอ้โห
ออกเกมออกเกม
เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ย ตกใจหมด
ไอ้เปรต
รู้เลยนี่ไง
เปรต ว้าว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  สามหนึ่งไม่ถือว่าลุมเขาเรียกว่าพลังมิตรภาพไปน้อง
พลังมิตรภาพ เฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย
โดนผมโดนจำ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 จำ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 
เสียง ฮะ
อ้าวไปแล้ว
เมื่อกี้เสียงมันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่
เฮ้ยพี่โดนพี่โดน ไปกู อุ้ย
เฮ้ยพี่ผมเจอชื่อชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ยโคตรมืด อุ้ยพี่โดนล็อกขา
เฮ้ยเสียงเสียง เสียงเสียงเสียง
เสียงอยู่ใสเสียงเสียงอยู่ใสเหรอ
นา
หมี
อะไรอะไร อะไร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  อะไรอะไร
มันมุดอยู่มันมุดอยู่มันมุดอยู่พี่
ใครใครพูดใครพูด
ไอ้มีมิเซอร์ไอ้มีมิเซอร์ไม่มุดอยู่
โอ้ หมดไม้เลยเนี่ยสิบเจ็ดไม้เนี่ย
แล้วแล้วใช้ไม้แบบไม่ได้ผ่านการแปรรูปเลยนะ
ผม ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดึงฟุกมานะ
พี่พี่พี่
อะไรอะไร
อะไรเนี่ย อย่าอย่าอย่า โอ๊ย
เฮ้ยคุณฟุกคุณฟุกมาดูอะไรนี่คุณฟุกมาดูอะไรนี่ผมผมให้ดูอะไรมานี่มานี่มานี่
ครับครับ ไหนอ่ะ
เออมาดูอะไรมาดูนี่มานี่
คุณกินอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับนี่ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยของดีของเด็ด
เฮ้ยเอาดี
ของเด็ดจากเมืองสุรินทร์
โลกเลยอ่ะ ดูมาดูครับ
เอาดีเอ้ยเดี๋ยวผมเห็นอะไรยาวๆเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว
มันมาแล้ว
ว้า
โอ้เสียงน่ากลัวมากเสียงหลอนมากอ่ะ <laughs> ใครกระโดดวะน่ะ
อย่าทำอย่าอย่าทำ
พี่เหนือพี่ พี่เหนือเข้าใจผมหรือยังที่ผมตีพี่ฟุกลงก่อนละ
ฮะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไอ้นี่มันงูเห่ามันเลี้ยงไม่เชื่อง
ชิบหายแล้ว
อีงูพิษ
<laughs> อีงูพิษ
คุณกินยาคุณกินยาคุณกิน
อีงูพิษ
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 งูพิษ
โอ้ยกูเลี้ยงไม่เชื่อง
โอ้ยหายไปแล้ว
<laughs>
ตายเกือบตาย
จากจะตายเพราะเดือจากจะตายเพราะไอ้ไอ้ตัวนั้นไม่จะตายเพราะกันเองนี่แหละ
อาหารอาหาร
เฮ้ยนี่เลือดคนคนจางเหรอ
ขอบคุณครับโอ้ยผมไม่มีผมไม่มีผมผมขอได้ผมขอได้ผมไม่มีโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้
พี่คิง พี่คิงพี่คิงโคตรใจดีอ่ะแบบตีเสร็จแล้วเขาให้อาหารด้วยไม่เหมือนพี่ฟุกเลยตีเสร็จแล้วแบบ
เฮ้ยเสียงอีกแล้ว
ตีเสร็จแล้วปล่อยเซอร์อ่ะ
เฮ้ยน้องพี่ว่าเราต้องออกจากที่นี่ว่ะไม่งั้นมันมาเรื่อยๆ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลือดคนคนจาง
พี่เดี๋ยวดูดิ
เลือดคนคนจางจะชัด แม่งไว้ใจใครไม่ได้สักคน
เป็นไงบ้านผมทำให้
ฮูลาฮูฮู
ขึ้นคน
สวยปะ
ลาฮ
แรกเลยขึ้นคน
ู
บ้าน
แรกเลยเดี๋ยวโดน
บ้านสวยปะบ้านสวยปะผมทำให้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไร
ไปก่อน เฮ้ยหัวขาดไอ้หัวขาดไอ้ใครบอกวะโห
เปิดเปิด
ไม่ใครเปิดประตู
เปิด
เปิดก่อน
เปิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าแยกกันทุกคนได้ขึ้นทุกคน ได้ขึ้นทุกคน
เฮ้ยพี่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 
เออ
ได้ขึ้นทุกคน
ไหนไอ้หัวขาดอยู่ไหน
ไหน
อยู่นี่อยู่ข้างล่างไปแล้ว
ไหนคุณยิง
โอ้เจ็บคอเลย
แอบหลอกหลอก
เอ้ย
เอ้ยจริงจริงจริง
หลอกหลอก
โอ้แต่ซอมบี้โคตรเยอะเลยสามสี่ตัว
มันยืนอยู่กับไอ้ซอมบี้เลย
เพราะงี้ไงพี่เหนือผมถึงรีบขึ้นมาก่อนคนแรกอ่ะ
หลอก
ไม่ได้โม้ครับ
อยากสู้กับไอ้หัวขาดอ่ะ
มันอยู่ไหนผมจะไม่เห็นหน้ามัน
นั่นดิ
ไม่มีหน้าครับมันหัวขาดอะ
อ๋อ
มันไม่มีหน้ามัน
โอ้โห
เฮ้ยได้ยินเสียงไหม
หัวขาด
ได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
ไหนอะ
เมื่อกี้
โอ้ยนี่ไงนี่
เอ้ย
เฮ้ย
ไง
เฮ้ยมันมันขึ้นมายังไงลุยลุยลุยช่วยช่วยช่วยคิงช่วยคิง คิงพี่มาแล้ว
พี่เหนือลงไปทำไม
พี่เดินพูดต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยไอหัวขาดไอหัวขาด อ๋อ หายไปแล้วหายแล้วหายมันหายแล้ว
อ้าว
พี่ว่ามันมันสู้แสงไม่ได้เว้ยไอพวกเนี้ย ยกเว้นมีมิกเซอร์
ที่ มันยังอยู่ปะหรือไปแล้ว
มันไปแล้วไปแล้ว มันวิ่งมามันก็หายเหมือนตอนที่มันวิ่งหาฟุกกับคิงอะ
เหมือนมันมาหลอกเลย
ใช่ประมาณนั้น สยองอยู่นะโมเดลมันอะ
แต่หยองยิ่งกว่าไว้ใจไม่ได้ยิ่งกว่าน่าจะเป็นคนคนนั้นนะ
<laughs> อีฟุกพัชชา
<laughs>
เฮ้ยเราตกปลาไหม
เออแต่เราไม่มีใยนะพี่
เราดำนี่ไงสาหร่ายสาหร่ายไปเผาไหมไม่ก็ดำอ่ะ
เออ โลมาเพียบเลยน่ารักจัง
เฮ้ยเฮ้ยพีท
ฮะ
ข้างบนบกเห็นไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ไอซียูอะไรกูอยู่ในน้ำมาไม่ได้หรอกไอ้กระจอก
พี่หันหลังพี่หันหลังดิ
เฮ้ย เออเออ อ่าอ่าเน่อ่ะ ตายแล้วพี่พี่พี่
ฮะฮะ
พี่
ฮะฮะมันดำน้ำเหรอ
พี่
ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย <laughs> นี่กลับบ้านเถอะ
ไม่หรอกเราเราเราคิดว่า
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยปลาปลา
ไปไปอุ้ยอุ้ยฝูงปลาฝูงปลา
เฮ้ย is coming is coming นะพีท พีท พีท
ฮะ
is coming
อย่าบอกมันอยู่ใต้ตีนเราอ่ะ
ไม่
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วปะไปแล้วเสียงเหมือนไปแล้วเลย
นั่นไงมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โน่นพี่เหนือมันยังอยู่บนนั้น
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพีทมันตามพีทว่ะ พีทมันตามพีทว่ะ
เราอยู่ในน้ำเราไม่เป็นไรหรอกนี่หันหลังให้เลย
ว่ายเข้า ว่ายเข้าไปว่ายเข้าไปว่ายเข้าไปตีมันว่ายเข้าไปตีมันอยู่ปะ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว พี่เหนือถ้าเราได้ปลาเราจะไปแบ่งพวกเขาไหม
ไม่แบ่งกินกันสองคน
โอเคเราจะกินกันสองคนเราให้พวกเขากินสาหร่ายกันไป
เฮ้ยยังไงบ้านเราอยู่นี่นี่ใกล้ๆนี่ บ้านอยู่ใกล้ๆนี่
เราให้พวกเขากินสาหร่าย
ซาไหลก็ไม่ให้กินอ่ะหวง
<laughs>
A few moments later.
มันไม่ลงมากันล่ะ
อันแน่
เดี๋ยวอะ
โอ้
โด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 
ไปไปพี่โหเหล็กเต็มเลยพี่
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
ยิง
ไหน ไหน
เมื่อกี้เมื่อ
มาเขาไม่เอาผมไปละ
แล้วกูขึ้นเลย
กี้ฟุกทำอะไรอ่ะฟุกเมื่อกี้
ผมจะ เอฟ แอล จี อ่ะ
อุ้ยเหล็กแฟบแฟบจัดจัด
อ่ะเราไม่ดึงอะไม่ดึงอะพี่เอ้ยพี่ฮัล
เอ้ย
อุ้ยเหล็กอุ้ย
โหล
โอ้
เหล็กเหล็กเหล็ก
ฮัลโหล
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ย ตีเลย โอ้ โห
เฮ้ยเหล็กเยอะเหล็กเยอะเหล็กเยอะ
โอ้ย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 
โอ้ยเหล็กโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะ
เหล็กโคตรเยอะลุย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 
อ่าพี่เองข้ามไม่ว่า โอ้ยโอ้ดูดิดูดิ
โอเค ต่อเวลา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียสกูไปดู
นี่ผมเอาเหล็กมาเพิ่มแล้วพี่เหนือ
เจ๋งน้องเจ๋ง มีไม้ปะขอไม้เพิ่มหน่อยดิ
มีแต่หมาพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ผมโยนอะไรไปวะ
<laughs> มีทำไมมีแค่นี้เหรอไม้อ่ะ โอเค
โอ้ย
เฮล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 นอ
<laughs>
ไอตัวหัวขาดมาพี่พี่พี่
โอ้โห
มาจริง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 
ฮะ อุ้ยอุ้ย
มาจริงมาจริงมาจริง
เอาไปฟุก
อ้าวหายไปแล้ว
อ่ะอ่ะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังอ่ะเอาไปแล้ว
เอาไปฟุก
เอาไปฟุก
ผมพีพี่
ฟุกอยู่นี่
เอาเอาไปพีท
ผมพีพี่ ฮัลโหล
มีไม้อีกเปล่าจะจะทำอันนี้ให้
ลืมจะได้ลง ได้
เอาไม้มา
อ่ะเอาไปให้หมดตัวผมเลย
โอ้โหมีแค่นี้จริงๆนะ
อุ้ย
ไอ้พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้จริง
โอ้สบายซอมบี้ apocalypse เฮ้ย เฮ้ยพี่จะตาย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 พี่ไม่เอาไม่เอาตาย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  เปลือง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 
พี่เสียดายไม่ได้ขวานเหล็กอะ
ฮะ
ขวานเหล็กเหรอ
ไม่นะขวานหิน
อ๋อเหรอ
ได้ ไม่ต้องห่วงพีทพี่มีเยอะ
ไอ้ป่าปุ๊กปุ๊กอะไร
ไอ้พวกป่า เมื่อกี้พี่โยนดาบมา
ก็ป่าไม่หยุดเลย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยครับครับผมปาผิดผมปาผิดผมปา ปาผิดปาผิดปาผิด
โคตรเหลี่ยมอะ
หรือว่าคุณได้เปิดสักดากับผมแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากเล่นครับอ้วน
หรือว่าคุณได้เปิดสักดากับผมแล้วครับคุณพัชชา
อยากเล่น ผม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 อยากเล่นครับ
คุณได้กระตุกเหนือกเสือแล้วนะได้กระตุกเหนือกเสือแล้ว
กระตุกเหงือกเสือ
เหนื่อย
กระตุกเหงือกเสือ
ระวังไปกระตุกเหนือกเสือนะ
เออเรามาไปกระตุกเหงือกเสือนะเว้ย
เอ้ยทำไมอาวุธไม่เหมือนมันเบาๆพี่เนี่ย
ฮะ
ไม่เหมือนมันเฮ้ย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 เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
เพราะมันไม่มีน้ำหนัก
อะไร
ตรงไหนอะ
นี่ไงพี่ เนี่ยตาเนี่ยตาเนี่ยตาขาวจั่วเลยเนี่ยเอ้ยจำ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมโดนอะไร
เรียบร้อยลูกทีมเรียบร้อย
ผมโดนอะไรผมโดนอะไร
โดนจำเรียบร้อย
เฮ้ย เสียงใครบอกคำเอาวะ
นะ
ฮะไม่มีนะ
จริงๆเมื่อกี้ได้ยินมาบอกว่าคำเอา
โอ้ย
เราคิดถูกคิดผิดเรามาอยู่ในถ้ำ
คิดผิดอย่างแรงมันเป็นที่เกิดของเฮ้ยข้างล่างมีชื่อ หายไปแล้ว
เข้าไปหาเข้าไปหา
หายไปแล้วหายไปแล้ว
อีเหนือโมแล้ว
ไม่ได้โม้ของจริง
อ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ลบหลู่ลบหลู่
นี่ไงลบหลู่ไงลบหลู่รุ่นพี่ไง
จำไว้นะครับอย่าลบหลู่อย่าลบหลู่
เออจำไว้นะครับอย่าลบหลู่นะครับ